สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้เกอร์มาพรีวิวก่อนเกมครับรอบชิงชนะเลิศครับในลีกสหรัฐอเมริกานะครับออร์แลนโดวาเครี่ครับทีมของกัปตันผู้นะครับจะลงทำการแข่งขันกับทีมอินดี้อิกไนท์นะครับก็ต้องบอกว่าคู่นี้นะครับเป็นคู่ที่ดูเดือดมากๆแน่ๆนะครับ Head to Head ที่เจอกันมาในฤดูกาลนี้เนี่ยต้องบอกว่าแต่ละทีมเนี่ยชนะไปทีมละ2ครั้งนะครับก็ต้องบอกว่า Head to Head เนี่ยเท่ากันเลยนะครับแน่นอนครับวันนี้เกอร์มีสถิติที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ผู้เล่นที่โดดเด่นของทั้งสองทีมครับวันนี้เรามาพูดถึงเรามาชนกันเลยครับหมัดต่อหมัดว่าทีมไหนโดดเด่นในเรื่องอะไรผู้เล่นแต่ละคนเป็นอย่างไรบ้างนะครับวันนี้เกอร์จัดหนักจัดเต็มให้เพื่อนๆเลยทีเดียวนะครับโดยเพื่อไม่การเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าตี 3คืนนี้นะครับจะเป็นการแข่งขันที่ต้องบอกได้ว่าเป็นหน้าประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ากัปตันผู้พรพรรณเกิดปราชญ์ของเราเนี่ยจะเข้าไปในรอบชิงชนะเลิศนะครับแล้วก็มีโอกาสลุ้นคว้าแชมป์ด้วยนะครับกับลีกสหรัฐอเมริกานะครับแน่นอนว่าหลายคนเนี่ยตั้งเป้าเลยครับรอดูกันเลยทีเดียวนะครับโอ๊กไปสอบถามความคิดเห็นมาเลยครับเพื่อนๆโอ้โหหลายๆคนเนี่ยต้องบอกว่าดึกแค่ไหนก็ตื่นนะครับเตรียมเขาเรียกว่านาฬิกาปลุกไว้เรียบร้อยแล้วบางคนเนี่ยนอนแต่หัววันเลยนะครับเพื่อที่จะมาลุยนะครับกันในคืนนี้นะครับ ทีนี้ครับเราไปดูสถิติที่น่าสนใจครับแล้วก็ในเรื่องของตัวนักกีฬาครับเรามาชนกันเลยครับสำหรับตำแหน่งที่น่าสนใจนะส่วนในเรื่องสถิติเนี่ย head to head เรารู้กันแล้วเนาะว่าทางด้านอินดี้อิกไนท์กับออร์แลนโดเนี่ยชนะกันไปนะครับทีมละ2แมตช์นะครับในการเจอกันของฤดูกาลนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่มือเซตกันก่อนเลยครับแน่นอนว่าวันนี้เป็นการดวลกันนะครับระหว่างมือเซตที่แอสซิสต์เป็นอันดับ1นะครับและมือเซตที่แอสซิสต์เป็นอันดับ2นะครับตามสถิติของลีกสหรัฐอเมริกานะครับแน่นอนครับว่าอันดับที่1เนี่ยเป็นทางด้านของฮิลลี่ครับเป็นของทางอินดี้อิกไนท์นะครับก็แอสซิสต์ไปทั้งหมด 1,277 นะครับค่า AVG เนี่ยก็คือค่าเฉลี่ยต่อเซตนะครับเขาทำไปได้ 11.30 นะครับส่วนกัปตันผู้พรพรรณเกิดปราชญ์ของเราเนี่ยครับก็แอสซิสต์ไป 1,082 นะครับก็ค่า AVG อยู่ที่ 11.04 นะครับถ้ามาเทียบกันตรงนี้แล้วเนี่ยโอ๊กว่าไม่ได้ห่างอะไรกันมากมายนะครับถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะเซตได้เยอะกว่าเรานะครับแต่โอ๊กก็มองว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นรองเลยครับเพื่อนๆเพราะว่าสไตล์การเซตของกัปตันผู้เนี่ยก็ไม่เหมือนกับทางฮิลลี่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ๊กมองว่าในเรื่องของมือเซตถึงแม้ว่าเขานะครับจะอยู่อันดับที่1เราอยู่อันดับที่2แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่สู้กันได้สนุกเลยครับกัปตันผู้ของเราไม่เป็นรองอย่างแน่นอนนะครับในเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่โดนกันมันแน่ๆเลยครับระหว่างมือเซตอันดับ1และมือเซตอันดับ2นะครับซึ่งแน่นอนครับว่า มันก็วัดกันยากนะครับว่าใครเป็นเบอร์ 1 ใครเป็นเบอร์ 2 นะเอ้าก็รอดูก็แล้วกันครับแต่บอกได้เลยว่ามือเซตทั้ง 2 ทีมไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับทีนี้ครับเราไปดูในเรื่องของการเสิร์ฟ ace กันสักนิดนึงครับแน่นอนครับว่าในเรื่องของการเสิร์ฟ ace เนี่ยของเราเนี่ยยืน 1 แบบแน่นๆเลยนะครับนั่นก็คือทางด้านของฟอสเตอร์เสิร์ฟ ace ไปแล้วเนี่ย64 ลูกนะครับเพื่อนๆโอ้โหค่อนข้างที่จะทิ้งห่างอันดับ 2 อันดับ 3 เนี่ยอยู่เยอะพอสมควรเลยนะครับส่วนทางฝั่งเขาเนี่ยที่เสิร์ฟ ace ดีที่สุดนะครับเป็นทางด้านของทีเลอร์นะครับก็เสิร์ฟ ace ไป 15 ลูกนะครับซึ่งถ้ามาดูตรงนี้ก็ยังค่อนข้างห่างกับทางด้านของฟอสเตอร์อยู่พอสมควรนะครับฟอสเตอร์เนี่ย64 ลูกเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเสิร์ฟ ace เนี่ยโอ๊คมองว่าทีมของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีกว่าเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าฟอสเตอร์เนี่ยเสิร์ฟ ace ดีจริงๆนะครับแล้วก็ถ้าเรามาดูสถิติโดยรวมแล้วนะครับในเรื่องของการเสิร์ฟ ace เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าทางฝั่งของออร์แลนโดวาคิรีเนี่ยดีกว่านะครับออร์แลนโดวาคิรีเนี่ยเสิร์ฟ ace ไป 124 แต้มนะครับโดยรวมทั้งทีมนะส่วนทางฝั่งอินดี้อีกไนท์เนี่ยเสิร์ฟไปแค่ 98 แต้มเท่านั้นนะครับเพื่อนๆในเรื่องของการเสิร์ฟ ace เนี่ยเราก็ดูดีกว่านะครับเดี๋ยวย้อนไปนิดนึงนะครับในเรื่องของการ assist เนี่ยถึงแม้ว่ากัปตันผู้เนี่ยจะเป็นอันดับที่2นะครับแต่ว่าการ assist โดยรวมทั้งทีมเนี่ยออร์แลนโดอยู่ที่1นะครับอยู่ค่า AVG อยู่ที่ 13.25 นะครับส่วน Indy Ignite เนี่ยอยู่ที่ 13.05 นะครับเราก็ถือว่าการ assist ดูดีกว่าเล็กๆแล้วกันนะครับในเรื่องของภาพรวมก็แล้วกันเนาะทีนี้ครับเราไปดูในเรื่องของการบล็อกกันสักนิดนึงครับ การบล็อกเนี่ยแน่นอนว่าของเรานะครับคือต้องยอมรับว่าทางอินดี้เขาดูดีกว่านะครับโดยรวมแล้วเนี่ยทางฝั่งอินดี้อีกไนท์เนี่ยเขาบล็อกไป 290 แต้มนะครับส่วนทางออร์แลนโดวาเครีของเราเนี่ยบล็อกไป 236 แต้มนะครับทางฝั่งของทางอินดี้อีกไนท์เนี่ยดูดีกว่าในเรื่องเกมบล็อกนะครับแต่ถ้าเราจะมาดูสถิติรายบุคคลนะครับก็เป็นทางฝั่งของบราวน์นะครับเกมบล็อกอยู่อันดับที่ 4 ของตารางนะครับส่วนทางฝั่งของอินดี้อีกไนท์เนี่ยอยู่อันดับที่ 6 นะครับนั่นก็คือทีเลอร์นั่นเองนะครับอ้าวทางฝั่งของบราวน์เนี่ยก็บล็อกไป 73 แต้มนะครับส่วนทางทีเลอร์เนี่ยบล็อกไป 64 แต้มนะครับก็ถือว่าสถิติ รายบุคคลเนี่ยบาวดูเหนือกว่าแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยทางฝั่งอินดี้อีกไนท์ดูดีกว่าในเรื่องของเกมบล็อกนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าของเขาแน่นอนจริงๆนะครับในเรื่องเกมบล็อกนะส่วนในเรื่องของเกมขุดครับแน่นอนว่าทางฝั่งของเราเนี่ยโอ๊กมองว่าดูดีกว่านะครับเพื่อนๆเกมขุดของทางออร์แลนโดวาเครีนะครับเกมขุดของเราเนี่ยอยู่อันดับที่ 3 ของตารางนะครับส่วนอันดับที่4เนี่ยก็เป็นอินดี้อีกไนท์นะถือว่าใกล้เคียงกันมากๆนะครับเราเนี่ยค่า AVG ในการขุดอยู่ที่ 16.70 นะครับส่วนอินดี้อิกไนท์เนี่ย 16.53 นะครับก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับใช้คำว่าไม่ได้แตกต่างกันมากถ้าเราจะมองถึงความเหนียวเนี่ยโอ๊กว่ามีความเหนียวใกล้เคียงกันเลยก็ว่าได้นะครับน่าสนใจเหมือนกันครับว่าเกมการแข่งขันเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าดูมีความเหนียวด้วยกันทั้งคู่มือเซตก็ใกล้เคียงกันนะครับอ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับส่วนในเรื่องของการทำแต้ม นะครับผู้เล่นที่ทำแต้มได้มากที่สุดนะครับของทีมเราแน่นอนครับอเบอร์คอมบี้ครับ503 แต้มนะครับเพื่อนๆส่วนทางฝั่งเขาเนี่ยเป็นทีเลอร์นะครับ464 แต้มนะครับทางด้านของอเบอร์คอมบี้เนี่ยอยู่อันดับที่1เลยนะครับทำแต้มได้มากที่สุดเลยนะครับส่วนทางทีเลอร์เนี่ยอยู่อันดับที่3นะครับก็โดยรวมแล้วเนี่ยโอ๊กมองว่าทางฝั่งของอเบอร์คอมบี้ก็ถือว่าโดดเด่นกว่านะถ้าเรามองกันในเรื่องของแต้มจริงๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของจังหวะวิธีการเล่นเนี่ยโอ๊กว่าเบอร์คอมบี้โดดเด่นกว่าแต่เทเลอร์เองก็เป็นตัวเจ็บตัวจบของทางฝั่งของอินดี้อีกไนท์เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆโอ้โหวันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นการดวลกันที่ค่อนข้างที่จะมีความดุเดือดแน่ๆนะครับอย่างแรกเลยคือมือเซตนะครับฮิลลี่กับทางด้านของกัปตันผู้พรพันธ์เกิดปาดเนี่ย น่าจะดวลกันสนุกในเรื่องของมือเซตไว้ก่อนนะครับแล้วก็ในเรื่องของการแข่งขันกันระหว่างเชลเลอร์กับทางด้านอเบอร์คอมบี้เนี่ยก็น่าจะดุเดือดพอสมควรนะครับอ้าวก็มีจุดดีจุดเด่นด้วยกันหลายเรื่องก็แล้วกันนะครับทั้ง2ทีมนะครับก็น่าจะเป็นการดวลที่ดูเดือดเลือดพล่านกันเลยทีเดียวนะครับแน่นอนว่าการเซตของกัปตันผู้เนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกับฮิลลี่ฮิลลี่ก็ไม่ได้เหมือนกับกัปตันผู้นะครับสองคนนี้ก็โลดแล่นแล้วก็ทำผลงานได้ดีด้วยกันทั้งคู่ของเราเนี่ยทีเด็ดเนี่ยโอ๊กว่าอยู่ที่การเสิร์ฟเอสของทางฟอสเตอร์นะซึ่งแน่นอนว่าเราก็ทำได้ดีนะครับและตัวของบาวเองเนี่ย นะครับก็เสิร์ฟ ace จริงๆแล้วเนี่ยบาวก็เสิร์ฟ ace ไม่ได้แย่นะ19 แต้มนะครับตัวบาวเองเนี่ยก็อยู่เสิร์ฟ ace อันดับที่5นะครับแต่เพียงแต่ว่าฟอสเตอร์เนี่ยโอ้โหเสิร์ฟ ace เยอะเหลือเกิน64เนี่ยต้องยอมรับว่าดีจริงๆ ส่วนทางฝั่งของทางด้าน อินดี้นะครับพวกเขาเนี่ยก็มีทางด้านของเทเลอร์ครับที่เป็นตัวตีตัวจบเหมือนกันนะครับแล้วก็เทเลอร์เองเนี่ยก็ถือว่าบล็อกดีใช้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับโอ้โหเขาเนี่ยเทเลอร์เรียกว่าเป็นตัวเจ็บแล้วก็สามารถที่จะรับบทบาทได้หลายหน้าที่จริงๆนะครับค่อนข้างที่จะโดดเด่นแล้วก็ครบเครื่องมากๆครับเกมวันนี้นะครับโอกว่าถ้าเราปิดทางด้านของเทเลอร์ได้เนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่เราจะมีเกมที่ง่ายขึ้นเยอะนะครับแต่ถ้าปิดไม่ได้เนี่ยแน่นอนครับเราเจอกับสถานการณ์ที่ก็ต้องเหนื่อยแน่ๆครับในรอบชิงในเรื่องของสภาพจิตใจครับโอ๊คเชื่อว่าทั้ง2ทีมเนี่ยมาแบบฮึกเหิมสุดๆนะครับก็ทางฝั่งของ อินดี้เนี่ยล้มซูเปอร์โนวาทีมอันดับที่ 1 มาเลยนะครับ3-2 แล้วก็มาถึงรอบนี้ได้เนี่ยอย่างที่โอพูดไปในเรื่องสถิติเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นรองทีมไหนนะเพื่อนๆนะก็มีจุดเด่นนะครับในหลาย ๆ เรื่อง ส่วนทางฝั่งออร์แลนโดวาเครีครับจิตใจฮึกเหิมสุดๆแน่นอนครับสามารถเอาชนะแอตแลนตามาได้ 3-1 ด้วยนะครับในรูปเกมที่อาจจะดูไม่ได้ยากลำบากขนาดนั้นด้วยซ้ำนะครับแน่นอนครับมันเป็นเกมที่กดดันแต่ก็สามารถผ่านแอตแลนตามาได้เรื่องสภาพจิตใจครับฮึกเหิมด้วยกันทั้งคู่นะครับแล้วก็อยู่ที่ performance แล้วครับว่าการแข่งขันลงไปเจอกันจริงๆเนี่ยฟอร์มการเล่นของทีมจะเป็นอย่างไรฟอร์มการเล่นของนักกีฬารายบุคคลจะเป็นอย่างไรการแก้เกมจะเป็นอย่างไรนะครับแต่โอ๊คมองว่าเซตแรกสำคัญเพื่อนๆถ้าทีมไหนได้เซตแรกเนี่ยก็มีโอกาสที่จะต่อยอดไปในเซตต่อไปได้นะครับเพื่อนๆอ้าวแล้วนี่ก็เป็นในเรื่องของการพรีวิวก่อนเกมก็แล้วกันนะครับขาดตกบกพร่องอะไรไปก็ขออภัยเพื่อนๆไปด้วยนะครับก็เห็นได้ชัดครับว่ามีดีกันคนละอย่างดวลกันมันแน่นอนคืนนี้ตี 3นะครับวันนี้เกอร์ขอตัวลาไปก่อนเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้เกอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ